รวม ห้า มือถือที่น่าซื้อและน่าใช้ประจำเดือนกรกฎาคมปี สองพันยี่สิบสอง โดยภายในเดือนนี้ครับเราคัดมา ห้า อันดับเน้นๆเลยนะครับ แต่ว่าในแต่ละอันดับเนี่ยอาจจะไม่ได้มีแค่รุ่นเดียวเท่านั้นนะครับ อาจจะยกมาทั้งซีรีส์เลยก็ได้ ส่วนจะมีรุ่นไหนกันบ้างครับ ก่อนไปรับชมคลิปนี้ก็อย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่ง เพื่อที่จะได้ไม่พลาดคอนเทนต์ใหม่ๆเวลาพวกเราอัปเดตนั่นเองนะครับ เมื่อกดแล้วว่าไปรับชมในคลิปนี้พร้อมกันเลยด้วยครับกับผม Dream m o l y Up Let's go เริ่มต้นกันที่รุ่นแรกครับกับ vivo วาย สามสิบ ห้า จี รุ่นนี้ครับให้ขนาดหน้าจอมาอยู่ที่ หกจุดห้าหนึ่ง นิ้ว ความละเอียดจะเป็น เอช ดี plus เลือกใช้ชนิดหน้าจอเป็น ไอ พี เอส แอล ซี ดี ค่า refresh rate ครับให้มาที่ หกสิบ เฮิร์ตซ์ ปกติเลย ในด้านการทำงานครับจะรันมาด้วยกับ Android สิบสอง นะครับครอบทับมาด้วยนะครับกับ FunTouch โอ เอส เวอร์ชันสิบสอง นะครับจากทาง vivo นั่นเอง ชิปเซ็ตเนี่ยเลือกใช้เป็น MediaTek Dimensity เจ็ดร้อย ห้า จี Octa Core จี พี ยู เลือกใช้เป็น Mali จี ห้าสิบเจ็ด เอ็ม ซี สอง ส่วนในด้านของเรื่องกล้องนะครับรุ่นนี้จะให้กล้องหลังมาทั้งหมด สอง ตัวด้วยกันนะครับตัว main หลักเนี่ยห้าสิบ ล้านพิกเซลบวกมาด้วยนะครับกับเลนส์ Depth Sensor อีก สอง ล้านพิกเซล ส่วนกล้องหน้าครับให้ความละเอียดมีที่ แปด ล้านพิกเซลนั่นเอง แบตเตอรี่ครับรุ่นนี้จะให้ความจุมาอยู่ที่ ห้าพัน มิลลิแอมป์นั่นเองนะครับ โดยรวมๆเนี่ยรุ่นนี้ก็ถือว่าโอเคในระดับหนึ่งนะครับ แต่น่าเสียดายอย่างเดียวเลย คือรุ่นนี้นะครับให้ความละเอียดหน้าจอมาเป็นแค่ เอช ดี plus เท่านั้น ซึ่งจริงๆนะครับผมมองว่ามันควรที่จะได้เป็น Full เอช ดี plus แล้วนะครับสำหรับมือถือราคานี้ แต่ข้อดีของเขาก็มีเหมือนกันนะครับ ก็จะเป็นในด้านของเรื่องกล้องที่เราน่าจะมั่นใจในประสิทธิภาพของ vivo ได้นั่นเอง ส่วนเรื่องอื่นๆนะครับอย่างชิปเซ็ตเนี่ยก็ถือว่าใช้ได้นะครับในเรทราคานี้ โดยรุ่นนี้นะครับก็จะเป็นความจุที่ แรม หก กิกนะครับ storage หนึ่งร้อยยี่สิบแปด ราคาที่วางจำหน่ายนะครับปัจจุบันตอนเปิดตัวเนี่ยจะอยู่ที่ แปดพันหกร้อยเก้าสิบเก้า บาทนั่นเอง โดยเจ้าตัว vivo วาย สามสิบ ห้า จี ตัวนี้นะครับก็เพิ่งเปิดราคาในไทยมาสดๆร้อนๆเลยนะครับใครที่สนใจนะครับถ้าเกิดว่ามีลิงก์สั่งซื้อยังไงเดี๋ยวผมจะให้ทีมงานทิ้งลิงก์สั่งซื้อนะครับไว้ที่ description แล้วก็คอมเมนต์เลยนะครับแต่ถ้าเกิดว่าไม่มียังไงก็ต้องขออภัยคุณผู้ชมไว้ด้วยนะฮะไม่ใช่รุ่นนี้รุ่นเดียวนะครับรุ่นอื่นๆก็เช่นกัน มาต่อกันที่อันดับถัดมานะครับกับ Tecno Camon สิบเก้า Pro Series โดยอันดับนี้นะครับผมยกมาทั้งซีรีส์เลยนะครับซึ่งจริงๆทั้งซีรีส์ก็มี สอง รุ่นนั่นเองนะครับก็จะมีเจ้าตัว Camon สิบเก้า Pro แล้วก็ Camon สิบเก้า Pro ห้า จี นะครับเดี๋ยวผมจะขออนุญาตพูดสเปคควบคู่กันไปนะครับเนื่องจากว่ามีความคล้ายคลึงกันในด้านของหน้าจอครับทั้งคู่จะให้ขนาดหน้าจอมาอยู่ที่ หกจุดแปด นิ้ว ความละเอียดจะเป็น Full เอช ดี plus เลือกใช้ชนิดหน้าจอเป็น ไอ พี เอส แอล ซี ดี ค่า refresh rate หน้าจอครับให้มาที่ หนึ่งร้อยยี่สิบ เฮิร์ตซ์ เหมือนกันทั้งคู่เลยในด้านการทำงานครับจะรันมาด้วยกับ Android สิบสอง เหมือนกันนะครับครอบทับด้วย HiOS เวอร์ชัน แปดจุดหก หรือว่า HiOS นั่นเอง ชิปเซ็ตนะครับเลือกใช้แตกต่างกันนะครับในฝั่งของเจ้าตัว สิบเก้า Pro ธรรมดาเนี่ยเลือกใช้เป็น MediaTek Helio จี เก้าสิบหก Octa Core นะครับ จี พี ยู เลือกใช้เป็น Mali จี ห้าสิบเจ็ด เอ็ม ซี สอง ส่วนในฝั่งของเจ้าตัว ห้า จี นะครับเลือกใช้เป็น Dimensity แปดหนึ่งศูนย์ ห้า จี Octa Core นะครับ จี พี ยู เป็นตัวเดียวกันก็คือ Mali จี ห้าสิบเจ็ด เอ็ม ซี สอง นั่นเอง ต่อกันที่ในด้านของเรื่องกล้องครับจะแตกต่างกันนะครับเดี๋ยวผมจะเริ่มต้นที่เจ้าตัว Camon สิบเก้า Pro ธรรมดาก่อนนะครับโดยรุ่นนี้ให้กล้องหลังมา สาม ตัวครับตัว main หลักเนี่ยหกสิบสี่ ล้านพิกเซลบวกมาด้วยนะครับกับเลนส์ telephoto ห้าสิบ ล้านพิกเซลแล้วก็เลนส์ depth sensor อีก สอง ล้านพิกเซลส่วนกล้องหน้าครับให้ความละเอียดมาอยู่ที่ สามสิบสอง ล้านพิกเซลนั่นเอง ในฝั่งของเจ้าตัว Camon สิบเก้า Pro ห้าจี นะครับตัวนี้ตัว main หลักให้มาที่ หกสิบสี่ ล้านพิกเซลนะครับบวกมาด้วยกับเลนส์ macro สอง ล้านพิกเซลแล้วก็เลนส์ depth sensor อีก สอง ล้านพิกเซลส่วนกล้องหน้านะครับจะให้ความละเอียดมาอยู่ที่ สิบหก ล้านพิกเซลนั่นเองแบตเตอรี่นะครับทั้งคู่ให้ความจุมาเท่ากันเลยนั่นก็คือ ห้าพัน มิลลิแอมป์ครับพร้อมกับชาร์จอีก สามสิบสาม วัตต์โดยในฝั่งของ Tecno ครับเขาการันตีว่าจากศูนย์ถึง ร้อยเปอร์เซ็นต์ ใช้เวลาชาร์จเพียง หกสิบห้า นาทีเท่านั้น ซึ่งถามว่าความต่างของ สอง รุ่นนี้อันดับแรกมีอะไรบ้างก็จะเป็นในด้านของชิปเซ็ตนั่นเอง ซึ่งเจ้าตัว Camon สิบเก้า Pro ธรรมดาเนี่ยตัวนี้จะเป็นตัวที่รองรับแค่ แอล ที อี หรือว่า สี่จี ปกตินะครับซึ่งการเล่นกงเล่นเกมเนี่ยเจ้าตัว จี เก้าสิบหก ไหวอย่างแน่นอนนะครับส่วนในฝั่งของเจ้าตัว Camon สิบเก้า Pro ห้าจี นะครับตัวนี้เลือกใช้เป็นชิปเซ็ตที่ถือว่าโอเคนะครับใน rate ราคานี้ที่รองรับเครือข่าย ห้าจี ด้วย บอกได้เลยว่าประสิทธิภาพการใช้งานต่างๆเนี่ยไหลลื่นแน่นอนนะครับส่วนอีกเรื่องนึงที่แตกต่างกันก็คือจะเป็นในด้านของเรื่องกล้องนั่นเอง ซึ่งในด้านของเรื่องกล้องเนี่ยเจ้าตัว Camon สิบเก้า Pro ธรรมดานะครับหรือว่าตัว แอล ที อี สี่จี เนี่ยจะให้ความละเอียดเลนส์ telephoto มาเยอะกว่าอย่างเห็นได้ชัดเลยนะครับซึ่งทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยก็ขึ้นอยู่กับคุณผู้ชมว่าชอบแบบไหนมากกว่ากันขึ้นอยู่กับการใช้งานนะครับถ้าเกิดว่าชอบ ห้าจี ก็เลือกเป็นเจ้าตัว ห้าจี เลยแต่ถ้าเกิดว่ายังใช้ สี่จี อยู่เจ้าตัว Camon สิบเก้า Pro ปกติก็น่าสนใจเหมือนกันนะครับมาดูในด้านของราคากันบ้างดีกว่านะครับสำหรับเจ้าตัว Camon สิบเก้า Pro ธรรมดาหรือว่าตัว สี่จี นะครับรุ่นนี้จะเป็นความจุที่ แรม แปด กิกนะครับ Storage หนึ่งร้อยยี่สิบแปด ราคาจะอยู่ที่ หกพันเจ็ดร้อยเก้าสิบเก้า บาทเท่านั้น ส่วนในฝั่งของเจ้าตัว Camon สิบเก้า Pro ห้าจี นะครับตัวนี้ก็จะเป็นความจุที่ แรม แปด กิกนะครับ Storage หนึ่งร้อยยี่สิบแปด ราคาจะอยู่ที่ เจ็ดพันเจ็ดร้อยเก้าสิบเก้า บาทนั่นเอง ซึ่งถือว่าราคาดีมากๆเลยนะครับใครสนใจอย่างที่ผมบอกไปนะครับถ้าเกิดว่ามีลิงก์เดี๋ยวจะให้ทีมงานทิ้งไว้เลย มาต่อกันที่อันดับถัดมานะครับกับ POCO X สี่ จี ที รุ่นนี้ครับให้ขนาดหน้าจอมาอยู่ที่ หกจุดหก นิ้ว ความละเอียดจะเป็น Full เอช ดี Plus เลือกใช้ชนิดหน้าจอเป็น ไอ พี เอส แอล ซี ดี ค่า refresh rate หน้าจอครับให้ไปที่ หนึ่งร้อยสี่สิบสี่ เฮิร์ตซ์ แถมยังครอบทับมาด้วยกระจก Gorilla Glass ห้า อีกต่างหากในด้านของการทำงานครับรันมาด้วยกับ Android สิบสอง ครอบทับมาด้วย MIUI เวอร์ชันสิบสาม ชิปเซ็ตหรือ ซี พี ยู ครับเลือกใช้เป็น Dimensity แปดพันหนึ่งร้อย ห้าจี Octa Core จี พี ยู เลือกใช้เป็น Mali จี หกหนึ่งศูนย์ เอ็ม ซี หก ในด้านของเรื่องกล้องครับจะให้กล้องหลังมา สาม ตัวด้วยกันครับตัว main หลักเนี่ยหกสิบสี่ ล้านพิกเซลบวกมาด้วยนะครับกับเลนส์ Ultra Wide แปด ล้านพิกเซลแล้วก็เลนส์ macro อีก สอง ล้านพิกเซลส่วนกล้องหน้าครับให้ความละเอียดมาอยู่ที่ สิบหก ล้านพิกเซลนั่นเองแบตเตอรี่นะครับจะให้ความจุอยู่ที่ ห้าพันแปดสิบ มิลลิแอมป์ครับพร้อมกับชาร์จเร็วอีก หกสิบเจ็ด วัตต์โดยในฝั่งของ Poco ครับเขาเคลมมาว่าจาก ศูนย์ถึง ร้อยเปอร์เซ็นต์ ใช้เวลาชาร์จเพียง สี่สิบหก นาทีเท่านั้นเองนะครับโดยรวมๆครับรุ่นนี้เนี่ยก็ถือว่าเป็นอีกรุ่นหนึ่งที่น่าสนใจมากตอบโจทย์ทุกสายทุกไลฟ์สไตล์เลยโดยเฉพาะสาย gaming นั่นเองเนื่องจากว่าตัวนี้ครับค่า refresh rate ให้มาเยอะมากๆถึง หนึ่งร้อยสี่สิบสี่ เฮิร์ตซ์ใครที่เป็นสาย gaming อยากจะได้ค่า refresh rate เยอะๆนะครับอยากได้ภาพที่ไหลลื่น smooth smooth เนี่ยตัวนี้ถือว่าตอบโจทย์เลยชิปเซ็ตเองก็ไม่ได้น้อยหน้านะครับก็ถือว่าแรงใช้ได้ใน rate ราคานี้เนี่ยน่าจะหาตัวเปรียบได้ยากเลยนะครับเรียกได้ว่าเป็นมือถือที่ตอบโจทย์ทุกสายทุกไลฟ์สไตล์ก็ว่าได้นะครับเพราะว่ากล้องของเขาเนี่ยก็ให้ความละเอียดมาสูงเหมือนกันแบตเตอรี่ก็ให้ความจุมาอึดแถมยังให้ชาร์จเร็วมาอีกด้วย ถือว่าโอเคนะครับตอบโจทย์ครบทุกสายทุกไลฟ์สไตล์เลยส่วนในด้านของราคานะครับรุ่นนี้ก็จะมีทั้งหมด สอง ความจุด้วยกันนะครับความจุเริ่มต้นก็จะเป็นแรม แปด กิกนะครับ Storage หนึ่งร้อยยี่สิบแปด ราคาจะอยู่ที่ หนึ่งหมื่นเก้าร้อยเก้าสิบ บาทนั่นเองส่วนอีกความจุหนึ่งครับก็จะเป็นแรม แปด กิก Storage เพิ่มเป็น สองร้อยห้าสิบหก นะครับราคาจะอยู่ที่ หนึ่งหมื่นสอง สองพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาทนะครับซึ่งก็จะอัพราคาขึ้นมาอีก สองพัน บาท ก็ถือว่าโอเคในระดับหนึ่งเลยนะครับสำหรับมือถือที่ครอบคลุมนะครับตอบโจทย์ทุกสายทุกไลฟ์สไตล์แบบนี้เลย มาต่อกันที่อันดับถัดมาครับกับ Sony Xperia สิบ Mark สี่ โดยรุ่นนี้ครับขนาดหน้าจอมาอยู่ที่ หกจุดศูนย์ นิ้ว ความละเอียดจะเป็น Full เอช ดี Plus เลือกใช้ชนิดหน้าจอเป็น โอ แอล อี ดี หรือว่า โอ แอล อี ดี ค่า refresh rate หน้าจอครับให้มาเป็น หกสิบ เฮิร์ตซ์ ปกตินั่นเอง ครอบทับมาด้วยกระจก Gorilla Glass Victus อีกด้วย ซึ่งตัวนี้ครับรองรับการกันน้ำกันฝุ่นนะครับอยู่ที่ ไอ พี หกสิบแปด กันเลยทีเดียวนะครับกันน้ำลึก หนึ่งจุดห้า เมตร เป็นเวลา สามสิบ นาที ส่วนในด้านการทำงานครับจะรันมาด้วยกับ Android สิบสอง นะครับเป็น Pure Android นะชิปเซ็ตนะครับตัวนี้เลือกใช้เป็น Qualcomm Snapdragon หกเก้าห้า ห้า จี Octa Core จี พี ยู เลือกใช้เป็น Adreno หกหนึ่งศูนย์ ในด้านของเรื่องกล้องครับให้กล้องหลังมาทั้งหมด สาม ตัวด้วยกันครับ ตัว main หลักเนี่ย สิบสอง ล้านพิกเซลบวกมาด้วยนะครับกับเลนส์ Ultra Wide แปด ล้านพิกเซลแล้วก็เลนส์ telephoto อีก แปด ล้านพิกเซลส่วนกล้องหน้าครับให้ความละเอียดอยู่ที่ แปด ล้านพิกเซลนั่นเองแบตเตอรี่จะให้ความจุอยู่ที่ ห้าพัน มิลลิแอมป์นะครับพร้อมกับชาร์จเร็วอีก ยี่สิบเอ็ด วัตต์โดยรวมๆนะครับเจ้าตัว Sony Xperia สิบ Mark สี่ ตัวนี้นะครับถือว่าโอเคในระดับหนึ่งเนื่องจากว่าจอเนี่ยก็ถือว่าใช้ได้นะครับขอบเขตของสีเองก็สูงด้วยนะครับแต่ว่าข้อสังเกตก็จะเป็นในด้านของชิปเซ็ตจริงๆราคานี้นะครับผมว่า Snap หกเก้าห้า ยังถือว่าอาจจะยังไม่ได้แรงที่สุดแล้วก็อาจจะสามารถหามือถือที่ได้ชิปเซ็ตที่แรงกว่านี้ก็ได้สำหรับใครที่เป็นสาย gaming นะครับส่วนถ้าเกิดว่าใครที่เป็นสายแบบว่าถ่ายรูปจ๋าๆเลยนะครับบอกได้เลยว่ารุ่นนี้ถือว่าใช้ได้เลยทีเดียวนะครับอย่าดูที่ความละเอียดนะครับให้แนะนำดูที่skin tone แล้วก็คุณภาพของภาพถ่ายซึ่ง Sony เนี่ยเป็นแบรนด์มือถืออันดับต้นๆเลยก็ว่าได้นะครับที่ถ่ายภาพออกมาแล้วดูสวยดูดีแล้วก็บอกได้เลยว่าอลังการมากๆเลยนะครับส่วนชาร์จเร็วเนี่ยถ้าเทียบกันในตลาดณปัจจุบันนะครับอาจจะสู้ชาวบ้านเขาไม่ได้นะครับแต่ก็อย่างว่านะครับ Sony เนี่ยเป็นมือถือเฉพาะกลุ่มมากๆใครสนใจนะครับมาพูดถึงราคากันดีกว่านะครับโดยรุ่นนี้เนี่ยก็จะเป็นความจุที่ แรม หก กิกนะครับ Storage หนึ่งร้อยยี่สิบแปด ราคาเปิดตัวมาจะอยู่ที่ หนึ่งหมื่นหกพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาทนั่นเองซึ่งก็อย่างที่ผมบอกไปนะครับถ้าเกิดว่าใครไม่ได้เน้นในด้านของการเล่นเกมเน้นถ่ายภาพแล้วก็ใช้งานอื่นๆเนี่ยรุ่นนี้ถือว่าตอบโจทย์แต่ถ้าหากว่าใครนะครับชอบการเล่นเกมเป็นชีวิตจิตใจเนี่ยรุ่นนี้ก็อาจจะไม่เหมาะสักเท่าไหร่นะครับเพราะว่ามันเหมาะกับการใช้งานทั่วไปซะมากกว่านะครับอีกอย่างหนึ่งเป็น Pure Android ด้วยอัปเดตก่อนใครนะครับ และแล้วก็มาถึงอันดับสุดท้ายนะครับกับ Nothing Phone วัน โดยรุ่นนี้ครับให้ขนาดหน้าจอมาอยู่ที่ หกจุดห้าห้า นิ้ว ความละเอียดจะเป็น Full เอช ดี Plus เลือกใช้ชนิดหน้าจอเป็น โอ แอล อี ดี หรือว่า โอ แอล อี ดี ค่า refresh rate หน้าจอครับให้มาที่ หนึ่งร้อยยี่สิบ เฮิร์ตซ์ แถมยังครอบทับมาด้วยกระจก Gorilla Glass ห้า อีกต่างหากรุ่นนี้ครับรองรับการกันน้ำกันฝุ่นแบบกระเซ็นนะครับ ไอ พี ห้าสิบสาม นั่นเอง ซึ่งไม่ใช่การกันน้ำแบบจุ่มนะครับในด้านของการทำงานจะรันมาด้วยกับ Android สิบสอง ครับครอบทับมาด้วย Nothing โอ เอส นะครับซึ่งก็จะเป็นเวอร์ชันใหม่ล่าสุดนะครับจากค่ายนั่นเองชิปเซ็ตหรือว่า ซี พี ยู ครับเลือกใช้เป็น Qualcomm Snapdragon เจ็ดเจ็ดแปด จี Plus ห้า จี Octa Core จี พี ยู เลือกใช้เป็น Adreno หกสี่สอง แอล ในด้านของเรื่องกล้องครับให้กล้องหลังมา สอง ตัวด้วยกันครับ ตัว main หลักเนี่ย ห้าสิบ ล้านพิกเซลบวกมาด้วยนะครับกับเลนส์ Ultra Wide ห้าสิบ ล้านพิกเซลแล้วก็กล้องหน้าเนี่ยจะให้ความละเอียดไปที่ สิบหก ล้านพิกเซลนั่นเองแบตเตอรี่นะครับรุ่นนี้จะให้ความจุอยู่ที่ สี่พันห้าร้อย มิลลิแอมป์ครับพร้อมกับชาร์จเร็วอีก สามามสิบสาม วัตต์ โดย Nothing Phone นะครับการันตีว่าเจ้าตัวนี้นะครับจะสามารถชาร์จเร็วจาก ศูนย์ถึง ร้อยเปอร์เซ็นต์ ในเวลาเพียง เจ็ดสิบ นาทีเท่านั้นเองนะครับ โดยรวมๆของสเปคนะครับผมก็ถือว่าถ้าเกิดว่าเทียบกันในราคานี้เนี่ยอาจจะไม่ได้หวือหวาขนาดนั้นนะครับ แต่ว่ารุ่นนี้เนี่ยด้วยความที่มัน hype มาแล้วก็มีกระแสมาแล้วนะครับบอกได้เลยว่าคนสนใจเยอะมาก เนื่องจากว่าหนึ่งครับการดีไซน์ของเขาแปลกใหม่ไม่เหมือนใคร เป็นแบรนด์น้องใหม่นะครับแล้วก็การทำ โอ เอส ของเขาเนี่ยการอัปเดตซอฟต์แวร์ของเขาเนี่ยค่อนข้างที่จะอยู่ได้นานนั่นเอง ซึ่งตอนที่มีข่าวหลุดสเปคแล้วก็หลุดราคาออกมาเนี่ยตอนแรกผมอยากจะซื้อมารีวิวให้คุณผู้ชมได้รับชมกันไปเลย แต่ว่าราคาที่เปิดออกมาเนี่ยมันสูงกว่าที่คาดไว้นะครับดังนั้นไม่มีงบซื้อมานั่นเองนะครับข้อสังเกตก็จะเป็นในด้านของชิปเซ็ตนะครับอาจจะดูไม่ได้แรงนะครับใน rate ราคานี้นะครับผมแล้วก็ในด้านของเรื่องชาร์จเร็วนะครับในตลาดณปัจจุบันเนี่ยผมมองว่าราคานี้เนี่ยอาจจะได้ชาร์จเร็วที่เร็วกว่านี้ก็เป็นไปได้นั่นเองนะครับโอเคมาดูในด้านของราคากันบ้างดีกว่านะครับโดยรุ่นนี้เนี่ยจะให้ความจุมาเป็น แรม แปด กิกนะครับ Storage สองร้อยห้าสิบหก ราคาที่เปิดตัวมาครับอยู่ที่ หนึ่งหมื่นแปดพันเก้าร้อย บาทนั่นเอง ซึ่งปัจจุบันนะครับก็รอวางจำหน่ายนะครับได้ข่าวว่าวางขายในคานิวาลเนี่ยไม่ถึงหนึ่งนาทีก็หมดแล้วนะครับเรียกได้ว่าล็อตแรกเนี่ยออกไปเร็วจริงๆใครที่ไม่ทันนะครับก็รอล็อตต่อไปก็ได้เช่นเดียวกันนะครับ และนี่เลยครับก็คือทั้งหมดของรวม ห้า มือถือที่น่าซื้อและน่าใช้ประจำเดือนกรกฎาคมปี สองพันยี่สิบสอง คุณผู้ชมคิดเห็นยังไงกับมือถือรุ่นไหนชอบรุ่นไหนเป็นพิเศษสามารถคอมเมนต์บอกผมไว้ข้างล่างได้เลย และจริงๆนะครับภายในเดือนกรกฎาคมเนี่ยก็ยังมีมือถือรุ่นอื่นที่เปิดตัวออกมาอีก แต่ว่าทางเราเนี่ยอาจจะไม่ได้หยิบยกมานะครับก็สามารถคอมเมนต์แลกเปลี่ยนความคิดเห็นกันได้นะครับว่าอาจจะแนะนำรุ่นนี้ก็ได้นะครับเพราะว่าชอบรุ่นนี้มากกว่าก็แล้วแต่ปัจเจกบุคคลนั่นเองนะครับโอเคก่อนจากกันคลิปนี้ครับผมอยากจะฝากคุณผู้ชมเนี่ยช่วยกดไลค์กดแชร์กด subscribe นะครับและที่สำคัญอย่าลืมกดลูกกระดิ่งติ๊งๆเพื่อที่จะได้ไม่พลาดคอนเทนต์ใหม่ๆเวลาพวกเราอัปเดตนั่นเองนะครับและคุณผู้ชมเองครับยังสามารถติดตามพวกเราได้ทุกๆช่องทางครับไม่ว่าจะเป็น YouTube Facebook Instagram Twitter TikTok หรือจะเป็นเว็บไซต์ ZIXZESTER ดอท คอม ก็ได้เช่นเดียวกันนะครับคลิปนี้ก็น่าจะมีเพียงเท่านี้นะครับผม Dream Mobile Up ก็ต้องขอตัวลาคุณผู้ชมไปก่อนแล้วเจอกันคลิปหน้าครับ See you again ทุกคนลากัน